ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอจัดเต็มแนวรุกกลางไร้เฮนเดอร์สัน คาด สิบเอ็ด ตัวจริงลิเวอร์พูลเกมเยือนเรอัลมาดริด คืนวันพุธนี้หงส์แดงลิเวอร์พูลมีโปรแกรมลงเตะเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดสอง ซึ่งจะบุกไปเยือนเรอัลมาดริดที่สังเวียนแข้งซานติโกเบอร์นาเบล โดยถึงแม้นัดแรกพ่ายยับ สองต่อห้า คารังแอนฟิลด์เมื่อเดือนก่อน แต่เชื่อเหลือเกินว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ยังคงเน้นและหวังเห็นลูกทีมพยายามอย่างถึงที่สุด ส่วนบทสรุปค่อยว่ากัน และนี่คือชุด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงบวกแผนการเล่น สอง รูปแบบที่คล็อปน่าจะเลือกใช้ดวลกับทีมแชมป์เก่า ของคาร์โล อันเชล็อตติ อ้างอิงจาก this is anfield dot com ระบบ สี่ สาม สาม มีความเป็นไปได้สูงที่คล็อปจะยึดทีมตัวจริงชุดเดิมจากเกมลีกนัดล่าสุด บุกพ่ายบอร์นมัธ ศูนย์ต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม โดยอลิสันเบเกอร์ยอดโกเลือดแซมบ้าจะทำหน้าที่เฝ้าประตูเหมือนเดิม ส่วนแนวรับประกอบไปด้วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์โน อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิลฟานไดค์ และแอนดรูโรเบร์ตสัน ซึ่งถือเป็นชุดแนวรับที่ดีที่สุดของทีมณเวลานี้ สำหรับแดนกลางนั้นด้วยการที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมคนเก่ง ไม่มีชื่ออยู่ในทีมชุดนี้ เพราะมีอาการป่วย ทำให้ฮาวิเอลเลียต ฟาบินโญ่ และสเตฟานบายสเตติดน่าจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงพร้อมกันเหมือนในเกมกับบอร์นมัธถึงแม้มีเจมส์มิลเนอร์ นาบีเกตา อเล็กซ์ออกเลตแชมเบอร์เลน และเคอร์ติสโจนเป็นทางเลือกก็ตาม ส่วนแนวรุกคล็อปคงจัดชุดที่ดีที่สุด เพราะไม่มีอะไรจะเสีย โดยโมฮาเหม็ด ซาลาห์จะลุยทางฝั่งขวาเหมือนเดิม ขณะที่โคดี้กาโกกับดาร์วิน นูนเยซ คอยสลับกันเล่นตรงกลางกับด้านซ้าย ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สอง สี่ โดยการที่ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องเร่งทำประตูใส่เรอัลมาดริดตั้งแต่ต้นเกม มันก็มีความเป็นไปได้ที่คล็อปจะทำเซอร์ไพรส์โดยการใส่ผู้เล่นกองหน้าพร้อมกัน สี่ คนในทีมตัวจริง โดยจะให้ดิโก้โชต้ายืนหน้าเป้า และมีซาลาห์กาโกกับนูนเยสเล่นเป็น สาม ตัวรุกอยู่ข้างหลัง ถ้าหากคล็อปเลือกใช้แผนการเล่นแบบนี้จริงๆ คู่กลางรับคงหนีไม่พ้นบายสติดกับฟาบินโญ่ ซึ่งนั่นหมายความว่าเอลเลียตจะต้องหลุดไปนั่งสำรอง ส่วนแบ็กโฟร์กับผู้รักษาประตูไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน หลุยส์ ดิอาซกำลังทำการฝึกซ้อมตามโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายส่วนตัวของเขาในสนาม แอคซ่า Training Center เห็นสีหน้าของดิอาซนี่บ่งบอกได้เลยว่าดีใจมากแค่ไหน และคงอีกไม่นานเกินรอแล้ว จริงสินะ แอล เอฟ ซี ที วี รายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ยืนยันในงานแถลงข่าวแล้วว่า สเตฟาน บายสติดแม้จะเดินทางมากับทีมลิเวอร์พูลก็จริง แต่เขาจะพลาดในเกมค่ำคืนนี้ เนื่องจากอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ เขาไม่พร้อมลงเล่นแน่นอนแล้ว เขามีอาการบาดเจ็บ มันเป็นอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อ เขาจะไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ นานแค่ไหนนะเหรอ ผมก็ไม่รู้ แต่เราจะปล่อยเขาเอาไว้สักพักเพื่อดูว่ามันจะดีขึ้นได้อย่างไร และเช่นเดียวกันกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่จะไม่พร้อมลงเล่นในเกมกับเรอัลมาดริดในวันพรุ่งนี้ รือดิเกอร์ย้ำเพื่อนร่วมทีมห้ามเริ่มเกมเหมือนนัดแรก อันโตนิโอ รือดิเกอร์เตือนเพื่อนร่วมทีมว่าห้ามออกสตาร์ทเหมือนเกมเยือนแอนฟิลด์ก่อนจะเปิดบ้านรับมือลิเวอร์พูลวันพุธนี้ อันโตนิโอ รือดิเกอร์กองหลังชาวเยอรมันของเรอัลมาดริดกำชับเพื่อนร่วมทีมว่าต้องเริ่มต้นเกมดีกว่านัดแรกที่แอนฟิลด์ก่อนเกมชุดขาวจะเปิดสังเวียนซานติโกเบร์นาเบวรับมือลิเวอร์พูลบนเวทีแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีม นัด สอง วันพุธนี้ ตามรายงานจากมาก้าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เรอัลมาดริดออกตัวช้าในเกมเยือนแอนฟิลด์โดยถูกลิเวอร์พูลทะลวงนำสองต่อศูนย์ในช่วง สิบห้า นาทีแรกจากดาร์วิน นูนเยสกับโมฮาเหม็ด ซาลาห์ก่อนทีมชุดขาวจะทวงคืน ห้า ประตูรวดจากวินิซิอุส จูเนียร์และคาริมเบนเซม่าคนละ สอง ประตู อีกหนึ่งลูกมาจากผลงานของเอแดมิลิเตาพลิกแซงชนะ ห้าต่อสอง แต่รือดิเกอร์ยังกล่าวเตือนเพื่อนร่วมทีมว่าห้ามออกสตาร์ทแย่เหมือนเกมแรก เราต้องเริ่มเกมให้ดีกว่าที่แอนฟิลด์ค้นหาความสมดุลระหว่างเกมรับและเกมรุกเพราะเราเห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วง สิบห้า นาทีแรก อย่างที่ผมพูดก่อนหน้านี้ว่าเราต้องไม่หลับไหลในช่วง สิบห้า นาทีแรก สิ่งนี้สำคัญมากสำหรับเรา เราต้องได้รับความมั่นใจ กองหลังวัย สามสิบ ปีกล่าว รือดิเกอร์ยังกล่าวเพิ่มเติมว่าเรอัลมาดริดจะต้องระมัดระวังลิเวอร์พูลซึ่งเคยแสดงให้เห็นระดับการเล่นของพวกเขาในเกมที่ยิงสลุดแมนยูไนเต็ด เจ็ดต่อศูนย์ เมื่อไม่นานมานี้ ใช่พวกเขามีการโต้กลับที่ดี พวกเขาเล่นกับคู่แข่งที่ยิ่งใหญ่และชนะ เจ็ดต่อศูนย์ ดังนั้นเราจึงต้องเตรียมพร้อม รือดิเกอร์กล่าว จะให้ทิ้งความหวังทั้งที่เกมยังไม่เริ่มไม่มีทาง ขอขอบคุณบทความจากตังกุย โอกาสรอดของลิเวอร์พูลในคืนนี้มีน้อยเต็มที ชนะหนึ่งลูกก็ตกรอบ ชนะสองลูกก็ยังตกรอบ ชนะสามลูกก็ยังไม่เข้ารอบ เพราะมันเพิ่งจะทำให้ประตูรวมกลับมาเท่ากันเท่านั้นเอง ที่ทำให้โจทย์ยิ่งยากไปกว่านั้น มันยังเป็นการไปเยือนเรอัลมาดริดแชมป์สิบสี่ สมัย แชมป์สิบสี่ สมัยที่ยังคงยอดเยี่ยมและอยู่ระดับบนสุด เป็นแชมป์เก่าที่ยังอุดมด้วยนักฟุตบอลพระกาฬ สมดุลอย่างสมบูรณ์แบบด้วยคุณภาพอัดแน่น ทั้งฝีเท้าและประสบการณ์ในเวทีนี้ เวทีที่คล้ายเป็นบ้านของพวกเขา ผล สองต่อห้า ในเกมแรกที่แอนฟิลด์ทำให้ภาพยิ่งชัดเจนขึ้นว่า ทีมจะผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายระหว่างคู่นี้ น่าจะเป็นทีมราชันชุดขาวมากกว่าลิเวอร์พูล บริษัทรับพนันถูกกฎหมายในต่างประเทศมองโอกาสเข้ารอบของลิเวอร์พูลอยู่ตั้งแต่ระดับ สิบ ต่อ ไปจนถึง สิบแปด ต่อ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คร่าวๆก็ราวๆ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนอาจรู้สึกว่าเยอะ แต่ความเป็นจริงแล้วมันน้อยมากนะครับ เพราะ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของลิเวอร์พูลย่อมหมายถึง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเรอัลมาดริด เปรียบเทียบให้เห็นภาพยิ่งขึ้นก็คือ ในจำนวนตัวเลข หนึ่งถึงยี่สิบ ถ้าคิดโอกาสเข้ารอบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เรอัลมาดริดสามารถเลือกได้ถึง สิบเก้า เบอร์ ลิเวอร์พูลเลือกได้แค่เบอร์เดียว หรือหากคิดโอกาสเข้ารอบ สิบเปอร์เซ็นต์ เรอัลมาดริดก็ยังเลือกได้ตั้ง สิบแปด เบอร์ ลิเวอร์พูลเลือกได้แค่ สอง เบอร์ หรือลดหลั่นตามส่วน มองเป็นระหว่างเลข หนึ่งถึงสิบ มาดริดได้เลือก เก้า เบอร์ ลิเวอร์พูลเบอร์เดียวก็ได้ โอกาสของลิเวอร์พูลน้อยมากจริงๆ แต่แน่นอนครับโอกาสมีน้อยไม่ได้หมายความว่าจะหมดโอกาส มันจะเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดศูนย์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันก็คือยังมีโอกาส เมื่อยังมีโอกาสย่อมยังมีความเป็นไปได้ ตราบที่ไม่มีโอกาสหลงเหลืออยู่แล้วนั่นแหละ ความเป็นไปได้ถึงจะเป็นศูนย์ ในเกมฟุตบอลมีมากมายหลายครั้งที่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นล้อไปกับโอกาสและความเป็นไปได้ นั่นคือทีมที่มีโอกาสมากกว่านั้นเป็นผู้ชนะในที่สุด หรือทีมที่มีความเป็นไปได้ที่จะเข้ารอบมากกว่า สามารถเข้ารอบได้ตามที่มันควรจะเป็น ทีมที่ชนะสวยๆมาจากเกมแรกตบเท้าเข้ารอบต่อไปหลังจบเกมที่สอง เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเป็นปกติ แต่ไม่ใช่ทุกครั้ง มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไป ทีมที่มีโอกาสน้อยกว่าแต่พลิกสถานการณ์กลับมาเป็นผู้ชนะได้ ก็มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆ หลายครั้งเป็นการพลิกสถานการณ์แบบเข้าใจได้ไม่ยาก แต่บางครั้งแทบจะอยู่เหนือเหตุผลว่าทำได้อย่างไรกัน บางครั้งอยู่ในระดับน้องๆปาฏิหาริย์ หรือบางคราปาฏิหาริย์ที่ว่าเหลือเชื่อแล้วยังต้องยกมือไหว้ ลิเวอร์พูลกับการสร้างสิ่งที่เหลือเชื่อในเกมฟุตบอลไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้น เดอะค็อปต่างก็เคยแหกปากกระโดดโลดเต้นกันอย่างบ้าคลั่งกับวินาทีแห่งประวัติศาสตร์อันน่าเหลือเชื่อมาแล้วหลายครั้ง กับเวทีนี้ความมหัศจรรย์ครั้งใหญ่ที่เรารู้สึกว่ามันสดใหม่เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน คงหนีไม่พ้นอิสตันบูล สองพันห้า กับแอนฟิลด์ สองพันสิบเก้า จะมีสักกี่คนที่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาได้ในครึ่งหลังที่อิสตันบูล จะมีสักกี่คนที่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเอาตัวเข้ารอบชิงได้จริงๆ ในการรับมือบาร์เซโลนาที่มาเยือนแอนฟิลด์ ลองนึกย้อนกลับไปอีกทีลองถามความรู้สึกของตัวเองณเวลานั้นว่ามันแตกต่างไปจากตอนนี้ไหม บางคนอาจจะไม่ บางคนอาจจะใช่ กับเอซีมิลานภาพที่เห็นตลอด สี่สิบห้า นาทีแรกคือความตกตะลึง มันเป็นความห่างชั้นที่ทรมาน เพียงแค่รายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงก็เป็นรองกันสุดกู่ เปิดเกมมาแค่นาทีเดียวยังโดนยิงไปก่อนอีกต่างหาก ไม่มีอะไรเป็นมิตรกับความหวังที่มีเลยสักนิด แล้วมิลานก็ยังถลุงเบาๆอีกสองเม็ดก่อนจบครึ่งแรก นำห่างด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ คุณยังจะมีความเชื่อหลงเหลืออยู่อีกแค่ไหน ถ้าคุณต้องตามหลังทีมอย่างเอซีมิลาน สาม ประตูในครึ่งแรก เอซีมิลานที่มีคาร์โล อันเชล็อตติคุมทัพ มีผู้เล่นตัวจริงคือดีด้าในตำแหน่งผู้รักษาประตู คาฟู อเลสซานโดร เนสตา ยาบสตัม และเปาโล มัลดินี เป็นกองหลัง เจนาโร กัตตูโซ คาเลนเซดอฟ อันเดียปิโล และกาก้าเป็นกองกลาง และเอนันเคสโปกับอังเดเชฟเชงโกเป็นคู่กองหน้า คุณยังจะเหลือความเชื่อสักเท่าไหร่กัน สำหรับผมที่ซึมกระทือกับสิ่งที่เห็นในครึ่งแรก ลูกผ่านปริดวิญญาณของกาก้าลูกนั้นยังคาตา มีแต่คำถามวนเวียนอยู่ในหัวว่า อุตส่าห์ฝ่าฟันเลือดตาแทบกระเด็นเข้าชิงเจ้ายุโรปเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี เพียงเพื่อจะมาจบด้วยโศกนาฏกรรมอย่างนี้หรือ ความกังวลก่อตัวขึ้นภายใน คิดเลยเถิดไปถึงบทสรุปที่เลวร้ายที่สุด มันจะไหลไปถึง ห้า ลูก หก ลูก หรือ เจ็ดแปด ลูกเลยไหม พยายามสงบจิตสงบใจด้วยการเดินไปเดินมาอยู่คนเดียวในห้อง รอเพียงเวลาเริ่มครึ่งหลัง ความรู้สึกในตอนนั้นแค่ตั้งใจจะดูเกมให้จบ อยากจะอยู่กับทีมและส่งกำลังใจให้นักเตะทุกคน จนกว่าเสียงนกหวีดหมดเวลาจะดังขึ้น หากทีมจะแพ้ยับเยินก็ช่างมัน จะร่วมแบ่งปันความเจ็บปวดนั้น จะร่วมซึมซับมันไปด้วย ไม่ปล่อยให้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับมันเพียงลำพัง ไปไหนก็ไปกันสิวะ แล้วผมก็ได้พบกับช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุด มหัศจรรย์เหลือเชื่อและบ้าคลั่งที่สุด เกมรับมือบาร์เซโลนาปี สองพันสิบเก้า สกอร์ ศูนย์ต่อสาม ที่คัมป์นู และองค์ประกอบทั้งหลายก่อนเตะนัดที่สองในแอนฟิลด์ล้วนชักพาอารมณ์ไปสู่ความห่อเหี่ยวทั้งสิ้น ความน่าห่อเหี่ยวของเกมนั้นคือแม้จะเล่นในแอนฟิลด์แต่มันแทบจะไม่เหลือความหวังให้สัมผัสได้เลยด้วยเงื่อนไขที่มันยากเกินไปเพราะนอกจากจะต้องยิงให้ได้สามประตูเป็นอย่างน้อย แล้วยังต้องอย่าเสียประตูเป็นอันขาดอีกด้วย ฟุตบอลสโมสรยุโรปเวลานั้นยังมีกฎประตูทีมเยือนผลศูนย์ต่อสามที่คัมป์นูหมายความว่าลิเวอร์พูลต้องยิงให้ได้อย่างน้อยสามประตูที่แอนฟิลด์เป็นอันดับแรกและถ้าบาร์ซ่ายิงได้สักหนึ่งลูกโจทย์สำหรับหงส์แดงจะกระโดดจากที่ต้องยิงสามลูกไปเป็นห้าลูกทันที แล้วกับเกมรุกของบาร์เซโลนาที่นำโดยลีโอเนลเมสซี่ลุยส์ ซัวเรสและฟิลิเป้คูตินโญ่พวกเขาจะยิงไม่ได้สักประตูเชียวหรือ ยิ่งไปกว่านั้นในขณะที่เกมรุกต้องการสามประตูโมฮาเหม็ด ซาลาห์กับโรเบโต ฟีร์มิโน่ก็ยังมีปัญหาบาดเจ็บลงสนามช่วยทีมไม่ได้ทั้งคู่ความหวังในการทำประตูจากสามประสาน เอส เอ็ม เอฟ ก็เหลือแค่ เอ็ม คนเดียวที่จะต้องเล่นกับตัวสำรองอย่างเซอร์ดานชากิรีและดีวอกโอริกี ในสภาพที่เกมรุกไม่มีซาลาห์กับฟีร์มิโนและเกมรับต้องไม่เสียประตูให้กับเมสซี่ซัวเรสคูตินโญ่ความรู้สึกของผมก่อนเริ่มเกมจึงเป็นคล้ายๆกับช่วงพักครึ่งที่อิสตันบูลนั่นแหละครับคือไม่ได้หวังอะไรมากไปกว่าจะขอนั่งเชียร์ทีมไปจนจบและให้รู้ผลลัพธ์ไปด้วยกันถ้าจะตกรอบก็ขอให้เป็นการตกรอบที่น่าประทับใจสู้ยิบตาสร้างปัญหาให้กับบาร์ซ่าให้ได้มากที่สุด แล้วมันก็เหมือนปี สองพันห้า การเลือกดูและเชียร์ทีมไปจนจบครั้งนั้นได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นความสุขอันดื่มด่ำอย่างที่ไม่อาจจะเอาอะไรมาแลกได้ สำหรับผมและภารกิจไปเยือนซานติอาโกเบร์นาเบวคืนนี้ก็มีความยากไม่ต่างอะไรกับสองเกมมหัศจรรย์นั่นหรอกโอกาสเข้ารอบเหลือน้อยนิดมองจากเกมแรกมองจากความพร้อมมองจากคุณภาพทีมมันแทบจะไม่เหลือความหวังจริงๆ ถ้าจะมีความยากง่ายที่แตกต่างกันบ้างมันก็แค่เพียงเล็กน้อยคือสุดท้ายแล้วทั้งสามเกมล้วนแต่อยู่ในระดับที่ต้องพึ่งพาความเหลือเชื่อและปาฏิหาริย์เหมือนเหมือนกัน ฉะนั้นคงไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบอะไรให้วุ่นวายอีกว่าเกมไหนยากง่ายกว่ากันหรือมีความเป็นไปได้มากน้อยกว่ากันเพราะถ้าเข้ารอบได้มันก็จะเป็นค่ำคืนอันมหัศจรรย์ไม่แพ้กัน ผมไม่มีความมั่นใจหรอกครับว่าลิเวอร์พูลจะทำได้หรือผ่านเข้ารอบได้ความมั่นใจกับการมีความหวังหรือยังมีโอกาสนั้นไม่เหมือนกันผมรู้ว่าโอกาสยังมีความหวังก็ยังมีแต่ไม่ได้มั่นใจเลย ถามว่าเป็นความรู้สึกแบบไหนก็คงประมาณว่าซื้อลอตเตอรี่สักใบแล้วหวังว่ามันจะถูกรางวัลที่หนึ่งกระมังครับคือรู้ว่าความหวังไม่ได้เป็นศูนย์หรอกแต่มันยากชิบหายเลยล่ะ ผมไม่มั่นใจหรอกว่ามันจะถูกรางวัลที่หนึ่งแต่เมื่อผลยังไม่ออกผมก็ยังจะเก็บมันไว้ไม่ขยำทิ้งและอันที่จริงแล้วเปรียบเทียบกับรางวัลที่หนึ่งก็ดูจะเกินไปหน่อยความเป็นไปได้ของลิเวอร์พูลไม่ว่าจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังมีโอกาสถูกรางวัลมากกว่าเลขท้ายสองตัวด้วยซ้ำ อืมคิดอย่างนี้แล้วก็สบายใจขึ้นแฮะตอนนี้ผมมีลอตเตอรี่อยู่ในมือห้าใบแล้วขอสักใบที่โป๊ะเชะถูกเลขท้ายสองตัวสักทีเถอะนะ ภารกิจแห่งซานติโกเบร์นาเบวไม่ว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรความตั้งใจของผมก็ยังเหมือนเดิมจะขออยู่และดูเชียร์ทีมไปจนจบการแข่งขัน สำนึกเสมอครับว่ามันยากเหลือเกินถ้าว่าจะให้ทิ้งความหวังทั้งที่เกมยังไม่เตะนั้นไม่มีทางแต่ที่อยู่เหนือสิ่งอื่นใดเสียงปรบมือหลังจบเกมจะยังคงมีให้กับยอดนักสู้ทั้งสองทีมด้วยความเต็มใจ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ